ทำร้อยให้เชิญในครัว ทำร้อยเชิญไปในครัว ผัดเผ็ดปลาเลยสักตัวไปเป็นพ่อครัวเลยถ้าทำร้อย
ทำร้อยให้เชิญในครัว ทำร้อยเชิญไปในครัว คั่วเผ็ดหัวสักตัวไปเป็นพ่อครัวเลยถ้าทำร้อย
อย่ามาทำคล่องน้องเออน้องระวังโดนมองหูนะน้องน้อง ทำเท้าทำเออละพี่เปิดก่อน ถ้าอยากเล่นพี่นอนไปออนอยู่โรงพยาบาล
พี่ไม่อยากห้ามว่าพ่อเฒ่าขอ
ลูก เดี๋ยวค่อยกิน ฟังพ่อก่อน นี่วันนี้มีทั้งเพื่อนแม่ มีทั้งปู่ ทำไมก่อนกินข้าวไม่สวัสดีผู้ใหญ่ก่อนล่ะครับ
แค่กินข้าวจะอะไรมากมาย
แค่กินข้าวต้องสวัสดีด้วยเหรอคะ
กินข้าวแค่นี้เอง
เฮ้ย เด็กสมัยนี้
มาช่วยปู่ยกของหน่อยสิหนู
เดี๋ยวก่อนค่ะ กำลังยุ่ง
ลูก ปู่เขาแก่แล้วนะ ไปช่วยปู่เขายกของหน่อยสิ
สมัยก่อนพ่อแม่ฉันเนี่ยสอนให้รู้จักการช่วยเหลือ ไม่ใช่เหมือนเด็กสมัยนี้เนาะ ยิ่งโตวันโตคืนไม่ทำอะไรแล้ว
ลูก วันนี้แม่กับปู่จะพาลูกมากินข้าวบ้านเพื่อนแม่นะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมเอ่ย
น่าจะมีอยู่มั้ง
กุ้งนาง
อ้าว กำลังทำกับข้าวอยู่พอดีเลย นั่งก่อนค่ะลูกๆ นั่งก่อนค่ะ
มีอะไรให้กินบ้างคะ
น้ำชุบค่ะ วันนี้ทำน้ำชุบ
นั่งก่อนค่ะ นี่เพื่อนแม่เองนะลูก
สวยจังเลยค่ะป้า
สวยเหมือนหนูเลย
คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ก็สบายดีอะหนู
วันนี้กินข้าวมาหรือยัง
ยังเลยหนู
งั้นเดี๋ยวหนูรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้กินอย่างสุดฝีมือเลย
เดี๋ยวมาฝากท้องไว้กับหนูสักมื้อเนาะ
ลูกๆ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าไปยกน้ำมาให้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่ไปยกให้เอง
อุ้ย คุณลุงยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แค่ทำหน้าที่เล็กๆ น้อยๆ พ่อแม่ฉันสอนให้รู้จักการช่วยเหลือเสมอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรหนู หนู
มาค่ะ ปู่หนูช่วยรดน้ำต้นไม้
ครับหลาน ดีมากหลาน เนี่ยการช่วยเหลือผู้ใหญ่เนี่ย จะทำให้หลานเนี่ย เจริญเติบโตไปในวันข้างหน้าที่ดี เราไปก็มีผู้ใหญ่หนุนนำช่วยอุ้มชูด้วยเกื้อหนุนหนูนะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ทำไมเราต้องช่วยคนอื่นด้วยเหรอคะปู่
การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการเสียสละแล้วก็ผู้อื่นก็จะได้ช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากครับ
อันนี้เดี๋ยวหนูเก็บเองก็ได้แม่
พ่อวันนี้ทำไมลูกเราเปลี่ยนไปอ่ะ แบบจากที่แม่สังเกตนะก็คือแบบลูกก็เก็บจานช่วยแม่ล้างจานแล้วก็พฤติกรรมทำตัวเรียบร้อยมากวันนี้
แล้วลูกสาวคนโตใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ้าวน้องๆ ขอบคุณคุณน้าเร็วทำอุตส่าห์ทำกับข้าวให้พวกเรามื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดี
ขอบคุณมากนะกุ้งนางที่ทำกับข้าวให้ครอบครัวเรากิน
ใช่แกขอบคุณมากๆนะเพื่อนกุ้งนาง
ขอบคุณมากนะหนูนะ
กินได้อร่อยนะคะคุณพ่อ
ปู่เขาเริ่มอายุเยอะแล้วด้วย วันนี้พาปู่มากินข้าวนอกบ้านเอากินให้อร่อยนะปู่นะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาหารอร่อยๆนะคะคุณน้า
หนูหิวแล้วอ่ะคุณน้าพี่ๆทุกคน เดี๋ยวหนูตักข้าวให้นะคะ
ได้
ดีมากเลยลูก ตักข้าวให้นะแล้วก็หนูนะ
นี่แหละที่พ่อต้องการ ลูกของเราน่ารักขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่พ่อ
นี่แหละสิ่งที่ปู่อยากเห็นหนูๆทั้งสามคนมีความสุขแล้วก็รักกันด้วยความกลมเกลียวนะหนูนะ
มื้อนี้ให้คุณปู่พิเศษเลยค่ะ
ครับ
กินเยอะๆนะปู่นะ
ครับครับ
อร่อยมากเลยค่ะคุณน้า
ปู่เดี๋ยววันนี้ผมในหน้าที่ลูกชายผมป้อนให้นะ
ได้ครับลูก
น่ารัก
ปูไม่มีฟันกินไม่ได้เหรอ
เฮ้ยคุณปู่ลืมถอดฟันปลอม
เอ้าปู่
การเคารพซึ่งกันและกัน ถือเป็นค่านิยมที่ดีของคนไทยที่ปฏิบัติต่อกันอย่างช้านาน การให้เกียรติและยอมรับความแตกต่างของกันและกัน ทั้งในด้านความคิด ความเชื่อหรือวิถีชีวิต โดยปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพอดทนและเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสังคมที่สงบสุข